สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งเดือนและปี พ.ศ. เกิดเข้ามานะคะ ให้ผอ.น้อยดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยไหม ลงได้แล้วหรือยัง ค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดเดือนพฤษภาคม 2509 ค่ะ ท่านส่งเฉพาะเดือนและปี พ.ศ. ที่เกิด แต่ไม่ได้ส่งวันที่เกิดมานะคะ ค่ะ ก็วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยสำหรับท่านที่เกิดเดือนพฤษภาคม 2509 ค่ะ ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้ ลงได้เลยนะคะ สะดวกช่วงไหนไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย สำหรับท่านที่เกิดเดือนพฤษภาคม 2509 ค่ะ แต่ไม่ควรให้เกินเดือนพฤษภาคม 2569 เพราะอะไร เพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนพฤษภาคม 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรก <coughs> ที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2569 เป็นต้นไป ค่ะ ก็ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะคะ เดือนแรกที่จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2569 เป็นต้นไป ค่ะ ก็ช่วงนี้สะดวกช่วงไหนไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย ไปลงที่ไหน ไปลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ได้ทุกธนาคารค่ะ ได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านได้สำเร็จค่ะ บางท่านเอาบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะ บัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีโดนปิดนะคะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผลปรากฏว่ากรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้ โอนเงินไม่สำเร็จ ไม่เสียสิทธิ์ แต่ท่านจะเสียเวลานะคะ ค่ะ ก็นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ท่านลงไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหน ปี พ.ศ. ไหนเป็นต้นไป ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาค่ะ ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ